โตข้ามมาแต่พุ่นเลยบ่
แม่น ข้ามขึ้นมาแต่ลาวเลย
เราบ่ได้ไปหาเอื้อยแม่นบ่
บ่
บ่ได้ติดต่อกัน
ก็ติดต่อแต่ว่าบ่ได้ไปหา
เรื่องบัตรอิหยังนี่ ลุงได้ยินอยู่ว่าตอนนั้นน่ะ หนึ่งมี ลูกสองคน แต่ว่า มีแค่ว่าลูกสองคนนั้นน่ะบ่ฮู้ โตก็สิจำไอ้นั้นบ่ได้เนาะ ป้า ตอน โทรไปคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าตอนที่โตสิข้ามไปพุ่นน่ะไปแวะบ้านเพิ่น ตัวจะจำบ่ได้ตอนนั้นตัวยัง 2-3 ขวบอะ
ยังอยู่
แม่นบ่ล่ะ ตอนที่ว่าที่ถ่ายรูปกับพ่อนะแม่นบ่ล่ะ
จำไม่ได้แล้วมั้ง
เพิ่นว่าไปแวะอยู่หันอยู่ นั่นล่ะลุงถึงฮู้ว่าหนึ่งอะมีลูกอยู่2คนมีลูกสาว ก็ยังคิดว่าเอ๊ะสิ พ่อลูกหนึ่งได้จังไดอะนะยังคิดกันอยู่ยังคุยกับป้าอยู่ เนี่ยยังดีที่โตมีตามหา เสียใจอยู่แล้ว โตก็ฮู้ว่าแม่โตเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าพ่อโตเป็นคนนิสัยจังไดบ่ล่ะ ลุงก็เข้าใจอยู่ ที่ว่าเป็นหยังจึงบ่อยู่กับ พ่อโต
หนูมานานแค่ไหนแล้วก็ อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับน้า ต้องขึ้นมาแบบ
อ๋อ
7-8 เดือนแล้ว
โอ้มาทำอะไรอ่ะ
ขึ้นมาตามหาพ่อ
โอ้7-8 เดือนแล้วไม่ได้ทำอะไร อืม
ตามหาพ่อ
7-8 เดือน อืม
แล้วแม่อยู่ทางพุ่นเพิ่นก็สบายดีอยู่บ่
ไปดี
แล้วทำเรื่องไปถึงไหนอะเรื่องบัตรเรื่องอะไร
ได้บัตรเรื่องบัตรได้เฮ็ดบ่บัตรคนไทยบ่
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดบ่
มีแต่แบบเพิ่นบอกว่าถ้าสิเฮ็ดบัตรต้องมีคนมายืนยันก่อน แล้วก็คิดว่าเลายังอยู่ เห็นแบบยังบ่ได้แจ้งอิหยัง
อ๋อไม่ได้แจ้งตายก็เลย
นี่แหละบ่ได้แจ้งตายนั่นนะ
ก็คิดว่าเลายังอยู่
ลุงก็คิดว่ายายแสวง เราเดินเรื่องให้แล้วมันแล้วบอกว่าทางมูลนิธิเขาจะให้หมดว่าซั่น
อืม
ลุงก็เลยบ่ได้ตาม
ลุงก็มีเวลาไม่นานเดือนหน้าก็กลับเมืองนอก
บ่ต้องเสียใจหรอกมันบุญมาแค่นั้นนะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า